สวัสดีครับพี่น้องผู้ที่มารับชมคลิปนี้เนาะครับ วันนี้ผมก็สิมาใส่ตุ้มปลาไหลให้มึงเนาะครับ ผมเอามาใส่ สิบสองหลังครับ อันเหยื่อนี่เป็นเหยื่อไส้เดือนเนาะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวผมสิเฮ็ด แบบผสมเหยื่อให้มึงเนาะครับว่ามันผสมจั่งใด มื้อนี้ผมเอามาสิบสองหลังครับ ไม้ก็สิเป็น ทุ่งนาแบบนี้ครับ แล้วก็มีสระ สระอยู่พู้นใกล้ๆพุ่นครับ ต้นไม้พุ่นเลยครับ เดี๋ยวผมสิมาใส่ให้มึง ว่าสิบสองหลังนี่มันสิเข้า จักโตนะครับ ก็หลังจากคลิปนี้ จบ เดี๋ยวคลิปต่อจากคลิปนี้ผมสิ ผสมเหยื่อให้มึงเนาะครับ ว่ามันผสมจั่งใด ก็ไปครับ เดี๋ยวยาง ไปพุ่นไปหม่องไม้ไปถึงหม่องใส่เดี๋ยวผมสิถ่ายมืออีกเทื่อนึงครับ ไปครับ นี่เลยครับ มาถึงแล้วครับ ไม้ก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นสระ ติดทุ่งนาเนาะครับ วิธีการใส่ให้ใส่น้ำแจ่แบบนี้นะครับ หรือว่าใส่ข้างสระจั่งซั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิใส่ให้มึงครับ แหวกแหวกหญ้าออกเด้อพี่น้อง ครับ หันปากมันนี่ไปทางพุ่นนะครับ หันปากมันนี่ หันปากหม้องนี้นี่ไปทางพุ่นครับ ไปทางหน้าทุ่งนานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วเขย่าให้กลิ่นมันออกครับ แหวกแหวก แหวกแหวกทางเขามันดีๆครับ ให้มันโล่ง ปกไว้ ปกไว้จั่งซี้ครับพี่น้อง ส่ำนี้ครับ หลังแรกผ่านไปละ ไปหลังที่สองครับ อันนี้เป็นสระเนาะพี่น้อง ปลาไหลมันก็สิเที่ยว เข้าออกเข้าออกในสระแบบนี้แหละครับ เข้าออกเข้าออกทุ่งนา หลังสองเขาเอาหม้องนี้เลยครับ แจ้นี้เลยครับ ถัดจากนั้นมาประมาณ ห้าหกเมตรนี่แหละครับ บ่ชัดก็ขอโทษเด้อพี่น้อง ถ่ายผู้เดียวครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ สำนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่ให้หมดเด้อครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้น มื้อเช้าตอนยามครับ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน ขออนุญาตใส่ไปก่อนนะครับ มาครับพี่น้อง ใส่บ่หมดเนาะครับเนาะ บ่หมด เหลืออยู่หกหลัง ก็ใส่มาจาก ทางพุ่นเนาะครับ ฝั่งพุ่น พุ่นเนาะครับ ฝั่งที่เราใส่ พูนหม่องต้นไม้พุ่นครับ บัดนี้เราสิข้ามมาใส่ฝั่งพีครับบัดนี้ เราสิข้ามมาใส่ทางพีเนาะครับ อีกฝั่งหนึ่งของคลอง ไม้สวยอยู่พี่น้อง ไม้นี่สวยอยู่ครับ พูนใกล้ๆพุ่นเป็นสระเลยครับ พุ่นครับ เป็นสระเดี๋ยวสิลองไปใส่มึงว่ามันสิมีน้ำบ่ย่างหกหลังครับ ใส่บ่หมดวังหนึ่ง ว่าสิใส่ให้มันหมดสิบสองหลัง น้ำมันแห้งครับ เดี๋ยวเราค่อยถามมาลุ้นกันว่าสิได้ปลาไหลบ่มื้อเช้านะครับ เดี๋ยวผมไปใส่ก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามายามตุ้มปลาไหลที่เราใส่ไว้เมื่อวานนะครับ สิบสองหลังครับ เดี๋ยวมามึงนำกันครับ ว่ามัน สิถืกพอโตบ่ครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง มาฮอดหม้องใส่แล้วเนาะครับ หม้องที่เราใส่นี่สระนี่ครับ มีต้นไม้ บรรยากาศดีครับยามเช้า สีหนาวๆอยู่พี่น้อง ไปครับ ไปเมืองกันเลยครับ ว่ามันสิเข้าพอหลังบ่เนาะครับเนาะ ไปไปลุ้นนำกันครับ หลังแรกนะครับ ที่เราใส่ไว้หม้องนี้เมื่อวาน นี่ครับ เอ้าพี่น้อง เอาแล้วครับ หลังแรกแหกหมานเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับนะ ปลาไหลได้ครับนะ อ่าครับ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาเทให้มึงว่ามันสิได้หลายปานใดเนาะ เวลาคันมันถึกเนาะครับพี่น้อง ไปครับหลังต่อไป นี่นะครับ ถัดจากตัวนั้นมา เมื่อวาน อยู่หม้องนี้ครับ บ่ถือพอโตพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา ผมใส่น้ำสระน้ำเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่น้ำสระลังหนึ่ง คือบ่ บ่ถือ โอ้ยสิถือแต่ลังแรกวะพี่น้อง มาครับมาลุ้นอีกครับ เหลือสามหลังเนาะครับหม้องนี้ที่เราใส่ เหลือสามหลังใส่หม้องใดเนาะ นี่ครับ พวกเอาหญ้าปกไว้จั่งซี้เนาะ นี่สันคนสิมาเห็น เอ้า เขาครับพี่น้อง ปลาไหลเด้อครับนี่ โหละ หลังที่สี่เขาสองตัวล่ะ นี่ครับใส่สวยอยู่ ไปครับไปลุ้นกันต่อ อีกสองหลังพี่น้อง หลังนี้คือเปิดเปิดจังสีเนาะพี่น้องผมปกไว้อย่างดีได้ โอ้เขาครับ บ่เขาหลังสุดท้ายเนาะพี่น้อง นี่ผมใส่ไว้ นาหม้องนี้เลยนะครับนา นาสระเลย ปลาไหลมันสิเที่ยวแล่นออกแล่นไปแล่นมาอยู่นี่แหละครับ อู้พี่น้อง เขาอยู่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ ใหญ่กว่าสองตัวแรกอยู่ครับ ไป พี่น้องหกหลังเขาสามตัว ถือว่าได้การอยู่พี่น้อง ได้การอยู่ครับ ไป เดี๋ยวเราไปมึงฟังพุ่นต่อครับปูนฟังพุ่น ขาม มาครับพี่น้องเราขามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนาะครับ ปูนที่เราใส่ฝั่งพุ่นเนาะครับ อันนี้ฝั่งคลองอีกฝั่งหนึ่ง ไปครับไปลุ้นกันว่ามัน สิเข้าบ่ครับฝั่งพี่กับหกหลังเนาะครับ ไปครับ มาครับพี่น้องหลังแรก โอ้เข้าครับตัวหนึ่งครับ สวยครับ หลังแรก เอาอีกแล้วครับ ไปลุ้นต่อครับ มาครับพี่น้องหลังที่สองนะครับ หลังที่สองได้พี่น้องนี่ อู้คือนักเถอะครับ อู้ สองโต้พี่น้อง ไปครับ เอาแล้วหลังที่สองเอาอีกแล้วสองโต้เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ มาครับหลังนี่ผมใส่ไว้ในหญ้าทางในนี่เลยเนาะครับ เหมือนกัน อู้สีนักนักครับ เอาอีกแล้วพี่น้องปลาไหลได้ครับนี่ หลังที่สามเอาอีกแล้ว มันมันครับ ไปไปลุ้นต่อครับ มาครับพี่น้องผมใส่ติดสระเลยแล้วครับตรงนี้เนาะ ใส่ไว้สามหลังครับใส่ไว้นี่หลังแรกอยู่หม้องนี้ใส่หญ้าไปพุ่นเลยครับ สามหลังมามาเมืองกันครับว่ามันจีได้พอ นี่เลยครับหลังแรก บ่ถือครับพี่น้อง ไปไปอีกเหลืออีกสองหลังครับทั้งหน้าพุ่นครับไปลุ้นกันครับไป มาครับหลังที่สองฝั่งซ้ายนี่เนาะครับ อู้หนักแต่พี่น้อง เอาอีกแล้วครับ บักไงเลยครับนี่ หลังที่สองของสระนี่ โอ้ พี่น้องมันๆครับ ไปครับบัดนี้เหลือหลังสุดท้ายพุ่นเนาะครับแจ้พุ่น แจ้มาพุ่นไปเมืองน้ำกันครับไปครับ มาครับหลังสุดท้ายพี่น้อง เป็นจะได โอ้เขาได้ครับนี่แต่ตัวบ่ใหญ่ เอาครับได้การอยู่มื้อนี้ หมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันอยู่เฮือนนะครับ ว่ามันได้หลายปานใดครับ ไม้สวยอยู่พี่น้อง ไปครับ ไปสรุปยอดกัน มาครับพี่น้องมาหอดเฮือนเฮาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมสิเทให้มึงเนาะครับว่ามันได้หลายปานใด แต่สิบสองหลังนี่มันเข้าแปดหลังเนาะพี่น้อง ที่เฮายามมาวันหนึ่ง เดี๋ยวผมสิเทให้มึงนะครับ อันนี้น่าสิเข้าสองตัวเนาะพี่น้อง สอง ใส่สวยครับพี่น้อง หลังที่สองครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สิบโตเนาะพี่น้องแปดลังได้สิบโตครับ กะกิโลหนึ่งพุ่นแหละครับซ้ำนี้ ขายก็ได้กินก็ได้เด้อพี่น้อง ก็พอได้หาได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ครับสรุปยอดว่าได้สิบโตนะครับพี่น้องถึกแปดหลังใส่สิบสองหลังถึกแปดได้สิบโต ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่ด้วยครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ